ไม่นี่มาเลยเนี่ย กินในบ้านก็ไม่ชิวเหมือนอย่างนี้หรอกมิ้น อ่ะเนี่ยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ SlowLife Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราอยู่ที่ไร่ที่ทองผาภูมิ เย็นนี้เมนูของเราก็คือ ชาบูจ้า เรามาหาซื้อวัตถุดิบทำชาบูกัน ที่ตลาดนัดวัดทองผาภูมิค่ะทุกคน อันดับแรกซื้อผักก่อนเลยจ้า
กวางตุ้งใบอย่างเดียวนะ3 กรัม 20
อืม
นั่นน่ะ
แล้วนี่เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อันนี้10 บาทจ้า3 กรัม
เออ
25
ไม่ต้องโอบไป
โลกจังเลย เอาถ้าโอนกันไหมอ่ะ
จ้า
อือฮึ
อันเนี้ยครับ
เอามา4 กรัม30 บาทจ้ะ
กินไม่หมดเลยสองคน
โอเค
แถมผักไปค่ะ
เนี่ย อ่ะ ไม่เอาผักสลัดเนี่ย
ไหนดูซิข้าวโพดอ่อนผักสลัดก็น่ากินขายไงฮะน่ะ ขายไงอันเนี้ย
อ๋อผิดละ15 บาทจ้ะฮะแล้วก็พูดกันเอง
อ่ะ อ่ะพอแล้วก็ได้เนื้อหมูมาแล้วค่ะทุกคน ทุกอย่างครบน้ำจิ้มก็ซื้อแล้ว โอเค กลับบ้านได้ เดี๋ยวไปทำชาบูกินกันเย็นนี้ ทุกคนดูด้านหลังของเรา พระจันทร์ขึ้นละ จุ่มชาบูท่ามกลางแสงจันทร์ฟินไปเลยจ้า ลักก็ได้เวลานั่งชิลท่ามกลางแสงจันทร์ อากาศวันนี้เย็นเหมือนทุกคืนค่ะ การมาที่ไร่ เหมือนกับการพาตัวเองมาชาร์จพลัง มาอยู่ที่นี่ทุกอย่าง SlowLife ไปหมดเลยค่ะทุกคน สมกับสโลแกนของช่องเรา ที่ว่าชีวิตเรียบง่ายสบายๆในแบบ SlowLife จริงๆก็อยากจะหยุดเวลาไว้แค่นี้เหมือนกันนะคะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตเรียบง่ายสบายๆในแบบ SlowLife แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย